อย่าลืมกด Subscribe Hroyrang เปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวจากทางเรา
เอ้าคุณฤทธิ์
ครับผมสวัสดีครับผมฤทธิ์นะครับผม
โอเคจะถามว่าสเตียรอยด์เนี่ยที่นักกล้ามเขากินกันเนี่ยเขากินกันเวลากี่เม็ดหรือยังไง
เขากินกันวันละ2 เม็ดหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการใช้ยาตัวนั้นๆก็จะสามารถเพิ่มโดสขึ้นไปได้แต่ว่าจะมีการใช้แล้วก็หยุดใช้แล้วก็หยุดเป็นระยะ
อ๋อเขาจะมีมาตรการในการกินมีระยะเวลาในการกินในการควบคุม
ใช่ ถูกต้องครับ
แต่ถ้าเกิดสเตียรอยด์ที่มันไปอัดอยู่ในขวด70เม็ด ใช่ป่ะ
ครับผม
แล้วก็กินแบบไม่รู้ขนาดผลเสียของการกินสเตียรอยด์โดยไม่มีการกะและคำนวณมันจะเป็นยังไง
ก็คือถ้าไม่มีการกัดและคำนวณอย่างแรกคือที่ไปเลยนะฮะตับครับผม
แล้วไงต่อ
ตับคนที่กินจะไปก่อน
อ๋อไปทำลายตับ
ใช่เพราะตับเป็นดูดซึมสารอาหารหรือต่างๆของเรา
เขากินก่อนหรือหลังอาหารวะที่นักกล้ามเขากินกันนะ
อ่ะมันจะมีแล้วแต่บางตัวก็กินก่อนอาหารหรือหลังอาหารแล้วแต่มันจะมีแต่ชนิดแตกแยกออกไป
อ๋อแล้วแต่ อันนั้นเพราะว่ารู้ว่ามันคืออะไรแล้วกินเพื่ออะไรแต่ถ้าเกิดไม่รู้นึกว่ายาสมุนไพรซัดเมื่อไหร่ก็ได้เสร็จเลย
อ่าไปเลย
ผลเสียคือทำลายตับใช่ไหม
อ่า ไม่ดีไม่ดีเกินโดสอีก
แล้วไปทำเกินโดส
เกินโดสช็อก
อ๋อทำให้ช็อกแล้วไอ้สเตียรอยด์เนี่ยมันไปเสริมสร้างให้การสร้างฮอร์โมนด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ มันไปทำให้เรา add เหมือนเรามีฮอร์โมนอยู่แล้วในตัวแล้วมัน add เพิ่มเข้าไป
อ๋อ
คุณนึกภาพออกไหม
คือปกติแล้วร่างกายเราผลิตเองได้ใช่ไหม
ใช่แต่พอเป็นเพิ่มเข้าไปปุ๊บร่างกายก็จะเอ้ยมันมีมากเกินไปร่างกายเราก็จะหยุดสั่งผลิตฮอร์โมนขึ้นมา
หยุดผลิตนี่แหละคือผลเสียของสเตียรอยด์ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวรายละเอียดจะอยู่ในคลิปหลังจากนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมลุงสักดิ์ครับผม
ผมนินนับผม
โอเคนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอย.บุกจับยาเถื่อนนะครับยาเถื่อนปู่แดงเป็นยาที่ผสมสเตียรอยด์แบบมากๆเลยนะครับทำให้
ครับ
คนที่ซื้อไปกินเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยชอบมากๆยาแบบนี้เพราะอะไรเพราะเขาบอกว่าเป็นสมุนไพร สมุนไพรกินแล้วจะปลอดภัยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวจะมารู้จักกับยาตรงนี้ก่อนเขาเรียกว่ายาปู่แดง
ปู่แดงเหรอครับผม
ใช่ปู่แดงชื่อขวดยาเขาจะมีแปะฉลากไว้ว่าปู่แดงนะโอเคในยาปู่แดงเนี่ย
อืม อืม
คือตัวยาที่เขาไปจับเสร็จแล้วมันสิ่งที่เกี่ยวข้องก็คือสเตียรอยด์แล้วก็ยาแก้อักเสบเอาสเตียรอยด์ก่อนนะสเตียรอยด์เนี่ยเป็นตัวยาที่ปรับสมดุลให้กับร่างกายฟังดูดีใช่ไหม
เอา ดูดีมากเลยครับ
แล้วก็ลดอาการปวดข้ออาการอักเสบต่างๆ
เอ้ยผมสงสัยอะสเตียรอยด์แต่ว่ามันเขียนว่าสมุนไพรสรุปมันเป็นไงอะไรกันแน่เนี่ย
คือฟังก่อนสิไม่รู้เรื่องตบให้
<laughs>
คือเขาหลอกว่าเป็นสมุนไพรแต่จริงๆแล้วเขาผสมสเตียรอยด์แล้วก็มียาแก้อักเสบ
อ๋อ
แต่แล้ว <coughs> ที่จะบอกอีกอย่างหนึ่งคือช่องทางที่เขาจัดจำหน่ายเขาจัดจำหน่ายทางแพลตฟอร์มออนไลน์สีส้มกับสีฟ้าตรงนี้เป็นช่องทางที่เขาจำหน่ายเข้าใจยัง
เข้าใจแล้วครับ
เสร็จแล้วบางคนบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้เราก็ ดูว่าเครื่องหมายอย.มีหรือเปล่าใช่ไหมแล้วก็เช็คจากเครื่องหมายอย.อีกทีหนึ่งว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่เช็ค
โอเคปลอดภัยไหมแบบเนี้ย
ปลอดภัยแน่นอนครับ
ปลอดภัยหายล่ะ เกิดมันเอา กล่องพิมพ์ยี่ห้อเดียวกันอย.ก็เอาก๊อปมาด้วย
ก็จากเว็บไซต์อื่น
ไม่มันทั้งหมดเลย
อ๋อ
แล้วพอแกเช็คจากกล่องเช็คจากอย.มันก็มีทะเบียนถูกต้องแต่ยาข้างในเป็นยาปลอมแล้วตกลงกินได้ป่ะ
ใช่ กินได้
กินไม่ได้ใช่ไหมโอเคตรงนี้ต้องเตือนภัยกันเอาไว้นะเนื้อหาของข่าวก็คือ เขาไปบุกจับที่จังหวัดขอนแก่นเป็นยี่ห้อปู่แดงอันนี้แหละแล้วก็มีอีก21รายการ
อืม โอ้โห
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมี เกี่ยวข้องกับสารสเตียรอยด์นะยาขวดหนึ่งนะมีใส่สเตียรอยด์เนี่ย70เม็ดกับยาแก้อักเสบ15เม็ด
ฮะ
<coughs> สมุนไพรไม่มีสักนิดนึง
ไม่มีสมุนไพรแต่บอกว่าเป็นสมุนไพร
สมุนไพรมีอยู่ตรงไหนรู้ป่ะอยู่ตรงป้ายยี่ห้อมันกับที่มันเขียนไว้ที่กล่อง
สุดยอด
เข้าใจยัง อย.ก็ไม่มีแล้วขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ระดับประเทศ
อย.เขาว่าอร่อยหรือเปล่า
อย.เนี่ยเขาหมายถึงองค์การอาหารและยา คืออย่างนี้ เราจะต้องเห็นความสำคัญของ การซื้อยาผ่านช่องทางออนไลน์เนี่ยมันไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง จริงๆแล้วนะเพราะว่าเราต้องไปซื้อผ่านเภสัชเพราะว่าอย่างที่บอกไงถ้าเราตรวจสอบอย.เราก็จะได้อย.ปลอมถ้าเราไม่ตรวจสอบอย.เลยเราก็จะได้ยาปลอม ใช่ป่ะสเตียรอยด์นี่จะมาขยายความต่อนะสเตียรอยด์เนี่ยปกติร่างกายเราจะผลิตได้เองนะครับแต่สำหรับคนผู้สูงอายุเนี่ย เขาจะผลิตสเตียรอยด์ได้ไม่เพียงพอเพราะว่า เขาจะมีการปวดเมื่อยตรงนู้นตรงนี้ใช่ป่ะอันนี้
ใช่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 
ต้องกินยาแก้อักเสบอย่างเหมาะสมสเตียรอยด์นี่เขาก็ขายอย่างถูกกฎหมายนะไม่ใช่ว่ามันผิดกฎหมายแต่ว่าเขาต้องควบคุมการกิน
ครับ
กินอย่างพอดีตอนอักเสบมากๆแล้วก็พอแต่ถ้าเกิดกินแกงอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันจะอันตรายเพราะว่าเวลากินเสร็จปุ๊บร่างกายมันจะหยุดการผลิตไอ สารสเตียรอยด์นี้ร่างกายจะผลิตไม่เป็นเลยเพราะกินอันนี้ไปเยอะๆ
ใช่ใช่ กินแล้ว
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วครับ
เสร็จแล้วพอ กินไปเยอะๆแล้วหยุดกินเมื่อไหร่จะเกิดการช็อกทันทีถึงเสียชีวิตทันทีเลยแต่ว่าเขามีวิธีนะสักเกิดผู้หลักผู้ใหญ่มีเกิดกินไปแล้วเนี่ยแล้วจะหยุดกินเนี่ย
อ๋อ หยุดกิน
ไม่ใช่หยุดทันทีต้องค่อยๆถอนค่อยๆลดค่อยๆลดค่อยๆลดพอเราลดลงลดลงร่างกายก็จะผลิตสเตียรอยด์ขึ้นมาทดแทนแล้วก็จะหายดีแต่ถ้าเกิดหักดิบเลยตายแน่นอนนะครับ
อ๋อ
อันนี้ต้องขอเตือนภัยแล้วก็ช่วยดูแล คุณพ่อคุณแม่ของเราปู่ย่าตายายของเรานะ
ใช่ ครับผม
มีอะไรจะเสริมไหม มีอะไรจะถามไหม
ลูกกงลูกกรนี่คือยังไงบ้างครับผม
อ๋อคือจะบอกว่ามันมีทั้งเป็นยาน้ำแล้วก็มีทั้งเป็นยาลูกกลอนแล้วก็จะมีออกบอกว่าเป็นยาแผนโบราณยาประดงยาสมุนไพรยากระสายเส้นแต่ทั้งหมด มันไม่มีสมุนไพรจริงๆเลยมันสเตียรอยด์กับยาแก้อักเสบล้วนๆในไอ้กลุ่มพวกนี้ใช่ป่ะแล้วที่บอกไงถ้าเราซื้อช่องทางออนไลน์เราไม่ได้ผ่านมือเภสัชจริงๆเราไม่รู้เลยว่ายาที่ได้มาเป็นยาจริงหรือยาปลอมอย.จริงหรืออย.ปลอม
อ๋อ ใช่ใช่
แล้วไงต่อ
บางทีเขาบอกว่าได้รับออยแล้วนะคะในทางออนไลน์พวกนี้ใช่ไหมที่ลุงจะบอกอ่ะเขาบอก
ก็ใช่ไงอย่างที่บอกไงอย.เช็คไปเช็คมากล่องก็ปลอมอย.ก็ปลอมมันไปปลอมยี่ห้อเขาหมดเราเช็คไปเราก็ไปเจอต้นทางเขานะโอเคป่ะ
อืม ปลอมง่ายด้วย โอเคครับ
แล้วมีอะไรจะถามอีก
หมดแล้วครับผม
หมดแล้วนะครับ ท่านผู้ชมนะครับมีอะไรที่จะมาเพิ่มเติมกันนะครับก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญและก็เรื่องใหญ่มันหมายถึงว่าชีวิตของ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาชอบกินยาสมุนไพรโบราณเนี่ยเพราะว่ามันกินแล้วมันทำให้หายปวดในทันทีนะครับยังไงก็ฝากเตือนกันด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับผม ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ